สวัสดีค่ะ ป้ากะปีได้พาเอฟซี พาท่านผู้ชมมาเมืองนี่เนาะค่ะ มาเมืองต้นผักกระถิน ผักเกษตรบ้านเฮาเนาะค่ะ อุ้ย หลายค่ะ อ่อนๆ อ่อนๆ ค่ะ เพีย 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 อ่อนๆ อ่อนๆ กินกับป่นกับแจ่วแซ่บเลยเด้อค่ะ เพีย อ่อนๆ ค่ะ อ่อนๆ นี่ นี่ โอ้ย อ่อนหลาย อ่อนหลาย ตาแซ่บ ตาแซ่บ นี่ อยู่ เจ้าเอาไว้ข้างหัวอันเด้ อ่อนๆ อุ้ย ดกคักดกแน่ค่ะ ดกคักดกแน่ ค่ะ
โอ้ย น้ำเพิ่นสีงามเนาะ
ดกคักดกแน่เด้อจ้าเด้อ นี่ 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 เฮาสิได้กินกับอันนี่ ไปกินกับป่นเนาะ กินกับป่น อุ้ย สะออน สะออน นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สะออน ผักเกษตร ผักเกษตร ผักกระถินเนาะจ้า เป็นป่าเลย ตะกี้บ่หลายเด้อค่ะ ตะกี้บ่หลาย ที่นี่ โอ้ หลาย หลายคักหลายแน่ หลายคักหลายแน่จ้า นี่ค่ะ ข้างหลังป้า โอ้โห นี่ ยอดก็ยอดอ่อนๆ เด้อค่ะ ยอดอ่อนๆ ยอดมันไปกินยอดก็หวานเด้อจ้ะ ยอดก็หวาน เพีย ยอดหวาน ป่าผักกระถิน โอ้ย หลาย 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 ค่ะ ป้าต้องเอาไปกินแล้ว เพีย โอ้ย สะออนค่ะ สะออน ผักกระถินค่ะ เพีย พี ค่ะ ฝักอ่อนๆ เป็นตากินเด้ค่ะ ยอดอ่อนๆ งามๆ พี้ กินได้ทั้งยอดทั้งฝักเด้อจ้าเด้อ พี้ กินได้ทั้งยอดทั้งฝัก ค่ะ
มะเขือเทศสุกแล้ว เก็บได้เลย
เพีย ทั้งยอดทั้งฝัก โอ้ย ดกคักดกแน่ อยู่ข้างอันสระ อยู่ข้างสระ นี่ค่ะ นี่ น้ำเพิ่นก็เต็ม เต็มสระเลยค่ะ น้ำก็เต็มสระ น้ำก็เต็มสระพุ้นน่ะ ใสพร้อมเด้ค่ะ บ่แม่นน้ำอันนั่นเด้ บ่แม่นน้ำอันบ่ใสเด้ค่ะ น้ำใส พุ้น ป่าผักกระถิน ป่าผักกระเฉด โอ้ย สะออน สะออนหลายค่ะ นี่ นี่ เอาไปกิน เอาไปกินกับป่น นี่ เอาไปกินกับป่นเนาะ โอ้ กินกับป่น กินกับแจ่ว ค่ะ ค่ะ กินกับป่น กินกับแจ่ว อุ้ย สะออนคัก สะออนคัก งาม งามค่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆ มีแต่ยอดงามๆ นี่ มาเก็บไปกินค่ะ มาเก็บไปกิน ค่ะ เก็บไปกิน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนหลาย สะออนหลาย ของแซ่บของนัวตั๊วนี่ ของแซ่บของนัว ของแซ่บของนัวเด้อค่ะ นี่ล่ะ สะตอ สะตออีสานเฮาค่ะ นี่ นี่ ค่ะ นี่เนาะ โอ้ย ค่ะ นี่ นี่ จ้ะ